ควรจะทานผลไม้ดีหรือไม่ทานดีหรือทานน้อยๆดี จะทำให้เราเป็นเบาหวานในอนาคตไหมหมอเฟิร์นน้ำตาลเนี่ยอย่าไปกลัวถ้าเป็นน้ำตาลจากธรรมชาตินะ สิ่งที่คุณควรกลัวก็คือน้ำตาลที่สังเคราะห์หรือน้ำตาลที่มาจากการแปรรูป อย่างเช่นพวกน้ำตาลขาว น้ำเชื่อมฟรุกโตส corn syrup ถ้าพลิกดูข้างกล่องข้างเครื่องดื่มอาจจะเห็นอยู่บ่อยๆ เวลาที่คุณทานเข้าไปมันจะทำให้ระดับน้ำตาลของคุณเนี่ยสูงลงอย่างกระโชกโฮกฮากแล้ว เวลาที่ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มแบบนี้บ่อยๆทำให้คุณเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้นั่นเอง ยกตัวอย่างให้ง่ายๆว่าอะไรบ้างที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยสวิงสูงขึ้น สีแดงๆก็คืออาหารพวกคาร์โบไฮเดรตสูงๆ อย่างเช่นพวกเฟรนช์ฟรายข้าวข้าวเหนียวข้าวขาว และรองลงมาก็จะเป็นพวกข้าวที่มีไฟเบอร์อยู่บ้างเนาะก็คือข้าวกล้องหรือว่าผลไม้หวานๆต่ำๆเลยก็คือผักผลไม้พวกธัญพืชพวกถั่วก็จะได้เส้นประมาณสีเขียวนี้อะไรก็ตามที่มันมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณให้มันขึ้นสูงเร็วๆเนี่ยจะเสี่ยงให้คุณเป็นเบาหวาน ดังนั้นการทานผลไม้เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้ไม่ได้ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดคุณสูงขึ้นลงเร็วจนเกินไปถัดไป whole food ก็คือผลไม้หนึ่งลูกเต็มๆเนี่ยส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดเป็นเส้นสีเขียวเล็กน้อยแต่ถ้าคุณทานเป็นผลไม้เหมือนกัน แต่ผ่านกระบวนการอะไรบางอย่าง อาจจะแยกกากออกไป เวลาคุณดื่มเข้าไปเนี่ยเหลือแต่น้ำตาลซะส่วนใหญ่การทานน้ำผลไม้เนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะก็ยังพอได้ประโยชน์อยู่แต่ให้ระวังเวลาคุณทานเข้าไปปริมาณเยอะๆเนี่ยมันจะไปส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยขึ้นสูงลงเร็วทำให้เสี่ยงเป็นเบาหวานได้นั่นเองดังนั้นให้ทานผลไม้ทั้งลูกจะได้ไฟเบอร์ มันจะช่วยดูดซับให้น้ำตาลเนี่ยค่อยๆ ปล่อยให้กับเซลล์ในร่างกาย เลยทำให้น้ำตาลไม่สูงปูดปาดแต่ถ้าคุณทานน้ำตาลน้ำเชื่อม หรือน้ำผลไม้ที่แยกกากมาแล้ว ไม่มีไฟเบอร์ ก็ไม่มีตัวช่วยดูดซับน้ำตาลหรือไขมันหรืออะไรต่างๆ น้ำตาลจากผลไม้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด เพราะผลไม้จัดอยู่ในกลุ่มอาหารจริง ซึ่งหมอเฟิร์นเนี่ยก็จัดไว้เป็น checklist เป็นหน้าๆเลยว่าอาหารจริงมีอะไรบ้าง อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง อาหารที่ควรทาน อาหารที่ทานได้บ้าง หรือว่าไม่ทานได้บ้าง อันเนี้ยนักเรียนในคอร์สสอนกินให้หน้าเด็กจะได้รับทุกคนสำหรับคนที่สนใจหน้าเด็กจริง ๆ แบบเจาะลึกรู้มากกว่าคนทั่วไปก็ให้ลงทะเบียนในคอร์สจะได้รู้เยอะกว่า ก็ใช้ได้ทั้งชีวิตแน่นอน สนใจให้พิมพ์คำว่าสอนกินได้เลย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงแล้วเจอกันในคอร์สสวัสดีค่ะ